ตาให้อะไร
ตาให้อะไรเนี่ย
เออจะบอกว่าตาให้แหวน
ปรับมุมมองก่อนปรับมุมมองก่อน
แหวนจริงๆน่าจะตาให้น่าน่าจะให้แหวนใช่
เหรอตาจะแต่งงานเหรอ
ไป
ตาอยากแต่งงานเหรอ
ตา ตาอยากแต่งงานกับยายใหม่เหรอไหนดูสิ
ต่อเลย ต่อเลยต่อเลย
อันนี้คืออะไรอ่ะ เปิดชิ
ต่อเลยต่อเลย
ผิดอัน
หนูผลักเขาลงทำไม
เหรอ
กล่องสีดำเหรอ
มันต้องสลับกันอ่ะมันต้องสลับกันตอนตา
เออเมื่อกี้มันไว้อีกตัว
ดีดี ดีดีๆ
โอ้ นี่ไง
โอ้
เอามุมมองก่อนปรับมุมมองก่อน
อันนี้หันมาใส่กล้องนี่ หันมาใส่กล้องนี่ครับ
ไป
โอ้
ไปเลย
ตุ่มหู
ตุ่มหู
เอาผิดอัน
เอา
ไหนดูสิ
อะไรก็ได้
อันที่จำได้ อันนี้คือตาซื้อมาให้วันนั้นวันนั้นอะตอนกินซื้อเกมให้ตัวเองอะ
ไปแล้ว มันต้องสลับอ่ะถ้าหมูพลาดอ่ะไม่ทันแล้วของเขาตกแล้ว
อ่ะเหรอ
ตาซื้อมาอันนี้มาให้
โอ้
ไปไปไป
มันงามอยู่ แต่ว่ามันสมกับ
เอาเลยไปเลยสลับไป
เมียเจ้าบอล่ะ
เอา
กุลุตะ
เร็ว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 
โยสิ
เร็วๆกดเร็วๆแล้วส่งกดเร็วๆ
โยสิ เป็นขาประจำ
เร็ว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 
เออจะได้ขึ้น